สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ แปด สงขลา กรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ทำการวิจัยและพัฒนาการผลิตพืช โดยใช้ศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่จังหวัดสงขลา เพื่อให้ชุมชนมีความสามารถในการพึ่งตนเองได้ โดยทำการวิจัยและพัฒนาตามแนวทางสี่เสาหลักสู่ความพอเพียง ได้แก่ หนึ่ง การรวมกลุ่มเกษตรกรและพัฒนากลุ่มให้เข้มแข็ง สอง ปลูกข้าวพืชผสมผสานและพัฒนาเกษตรผสมผสานพอเพียง สาม การแปรรูปและการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตร และ สี่ เชื่อมโยงการผลิตพืชกับภาคส่วนต่างๆ
ผมอยู่ในปรีชา ทิฏฐิดำรง ตอนเมียนี่มันดีกับว่าถ้าพอพอได้กินกันแล้วปาดได้หลายวันตอนตอนถ้าเป็นตาลผู้วันห่วงหนึ่งก็ ไม่ไม่เกินจากสามเดือน ซึ่งแต่ตอนเมียไปถึงสี่เดือนไปนู้น ซึ่งยิงยิงพอห่วงสั้นมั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 นน้ำตาลมันยิ่งเข้มขึ้นเคี่ยวเคี่ยวกับมันมันได้เนื้อขึ้นก็ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นตาลเมียก็ เล่เราสังเกตที่ว่าเดี๋ยวว่าโคน ห่วงมันนั้นนะ ห่วงมันพอว่ามัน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 เริ่มข้อข้อพอล้อล้อน้อยๆแบบนี้นะลูกมันไม่ทันแก่ ซึ่งเราเริ่มเริ่มขาบนะขาบเบาๆก่อนเลยนะเด็กๆกันขาบสักมือซึ่งเว้นมาเว้นมาสักวันก็ได้ให้พอว่าห่วงมันแข็งขึ้นพอปั่นที่ซ้ำก็ลงมือขอหยับเข้าไปตีตีเล็กตีน้อยมันนักเข้าไปนะพอไปวันที่สี่ที่ห้าเลยทีนี้ มัดมัดกะลาเต็มทีแล้วแต่ว่าถ้าเกินก็มันแตกกันเนี่ยนะกะเร็วมันมันพอดีพอดีแบบนั้นนะมันไม่ถึงกับแตกกันซึ่งขาไปประมาณสักถ้านับเป็นวันนั้นประมาณสักห้าวันวันวันละท่องท่องท่องครั้งนะเช้าเย็นเช้าเย็นพอครบเก้ามือสิบมือสิบสองมือสิบห้ามือก็ถึงบางคนเขาขับพอเป็นวันหรือว่าท่องวันแบบนี้เขาไปเล่ว่าไอ้น่ะว่วงแข้งเลยครับเชได้เดี๋ยวทีนี้ปัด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  ถึงกระจายน้ำเชดีดินล้วนๆหรือว่า น้ำเปล่าๆหรือว่าน้ำเดียวว่าอ้วนเนี่ยมันข้นๆมันเนี้ยเอามาเจอันนี้มันอยู่ที่ภูมิปัญญาของคนที่ทำมันคุณถ้าทำแต่คนคนที่ว่าเขาเขาเคยทำเคยนั้นมาแล้วนั้นตอนนั้นมันอยู่ปันปื้อย่อยปันปื้อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกตอนนั้นมันย่อยดีย่อยทำปันนั้นปันนั้นนะ แบบวิธีขาบวิธีเชนมันไม่เหมือนกันบางต้นก็เชคืนเดียวมันมันมันตามต้นเมียนั่นนะ บางต้นก็ทุกเชร่องคืนราคาก็นำพึ่งตอนนี้ ปั่นซ้ำปั่นที่ไปเลย ที่เขาแก็บแก็บมันไอ้ปั่นที่ไปเลยนะวะ เดี๋ยวก็เก็บใส่โอ่งใส่นั่นไว้นั้น
น้ำตาลนี่ดีค่ะคนที่เขาขึ้นแบบย่อยๆนั่นนะก็ได้วันโปดวันร่องโปดก็ได้ดีค่ะวันหนึ่งเป็นพันร่องพัน ร่องพันเวียนี่ก็ ด้านดูย้ำก็คือว่าโปดมันชุ่มทุดแล้วซึ่งตอนนี้ร่องวันสามวันต่อโปดคือมันจะหมดแล้วค่ะหมดย้ำแล้วเพื่อนก็ตุ้มหมดแล้ว ซึ่งนี่ขึ้นเล่มๆไปพอได้สิบโปดสิบห้าโปดก็ ลูกค้ามาเอาตอนนี้ราคาดีน้ำผึ้งแต่ก็ได้เนียงไว้ขายกัน ก็ปั่นซีซึ่งแต่เคี้ยวข้างโต๊ะนี่ก็ปั่นสามค่ะปีเลียวได้ลอยกับอีว่าโปดทำน้ำผึ้งกัน ซึ่งปีนี้ไม่กลบลอยที่เพิ่ง ทำได้หน่อยๆรวมกับเจ้าโปเป็ดได้ทำเกษตรเลยค่ะ ได้ปลูกขวักทอง พริกปลูกไรปะนั่นเนี่ยปลูกทำสวนก็คือกล้วยมะพร้าวปลูกป่าเบาตาเนาะทำสวนก็ ก็บายได้ค่ายพ้นตลอดทั้งปีหลังคนก็ไม่ทำหน้าทำแต่สวนก็รู้สึกว่าดีก็อยู่ได้โซ่โปเป็ดข้าวมานี้รู้สึกว่า ได้รู้ไล่เรื่องได้ รู้จักทำ อะไรได้หลายอย่างค่ะ ได้พันอะไรมากันนี่โตก็ลงควักแล้วลืมลุงค่ะลืมลุงปลูก กล้วยปลูกเปล่านุ่งเปล่าก็ลืมลุงลูกค่ะ ลืมไรพ้น บายไม่ปักไปซื้อของเพื่อน รู้สึกว่าดี ดีมากๆค่ะ
ผลของการวิจัยและพัฒนาการผลิตพืชโดยใช้ศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ทำให้ชุมชนเกษตรมีพืชผสมผสานที่เพียงพอต่อการดำรงชีพ สามารถนำสินค้าเกษตรไปสร้างมูลค่าเพิ่ม สามารถเชื่อมโยงการผลิตพืชกับการตลาดการท่องเที่ยวและภาคส่วนการพัฒนาต่างๆ ตลอดจนได้สร้างชุมชนให้มีความสามารถในการจัดการตนเองนำไปสู่การพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน